สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของประเด็น Miss Grand International แน่นอนนะครับว่าก็ยังมีเรื่องให้พูดถึงโดยเฉพาะของทาง Miss Grand เมียนมาที่เขาสละมงเป็นที่เรียบร้อย เมื่อสละมงก็คือแจ้งความประสงค์มาแล้วเนี่ยทาง Miss Grand International ก็คือตอบสนองให้เลย ก็มีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยว่า ก็คือ ปลดนะครับปลดทาง Miss Grand เมียนมาซึ่งได้รางวัลรองอันดับ 2 รางวัลชนะเลิศรองอันดับ 2 พูดง่ายๆก็คืออันดับ3นั่นเองด้วยสาเหตุที่มีการฝ่าฝืนกฎอะไรหลายๆ อย่างตรงนี้ก็เรียกว่า มีการพูดถึงจากนานาประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็คือการประกวดมิสแกรนด์เนี่ยเขาจะมีหลายชาติอยู่แล้ว ดังนั้นก็จะมีแฟนคลับนางงามเขาพูดกัน แล้วก็ล่าสุดนะครับจะมีทางฝั่งละติน แล้วก็เม็กซิโกที่มีการพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างเผ็ดมันเลยทีเดียว คือหลักๆเนี่ยเขาก็มองว่าเธอเนี่ยมีก็คือเหมือนกับว่าไม่มีทัศนคติไม่ดี แล้วก็จริงๆ เธอไม่ควรได้รางวัลหรือว่าอะไรด้วยซ้ำก็คือไม่ควรเขาใช้คำว่าไม่ควรยกขึ้นไปข้างบน ก็คือไม่ควรจะได้ตำแหน่งหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ยังมีวีรกรรมของทางทีม ND ของทาง Miss Grand เมียนมานะครับเมื่อขุดไปแล้วปรากฏว่ามีความผิดหรือว่ามีคดีติดตัวกันด้วย โดยในโซเชียลก็มีการพูดถึงเรื่องของการทำงานผิดกฎหมายของทีมงานของ Miss Grand เมียนมาที่อยู่ในไทยนะครับ จะมีกลุ่มที่อยู่ในไทยด้วย เคยทำงานผิดกฎหมายเกือบหมดเลย <laughs> ซึ่งหนึ่งในทีมล่าสุดเคยโดนจับเรื่องเปิดร้านเสริมสวย อันนี้ผมก็ได้แจ้งให้ทราบนะครับ คนนี้ก็เป็นคนที่อุ้มมิสแกรนด์เมียนมาออกมา แต่ว่าก็เปิดร้านเสริมสวย แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา จากนั้นยังไงก็ไม่ทราบได้นะครับ คือพอเรื่องมันไม่ดังหรือว่าอะไรเงี้ยก็คงจะไม่ได้มีคนสนใจว่าตกลงไอ้คดีเนี้ยที่มาแย่งอาชีพคนไทยเปิดร้านเสริมสวยเนี่ยทำไมเขาถึงโดนถูกประกันตัวออกมา แล้วทำไมถึงไม่ส่งกลับหรือว่าอะไรต่างๆ มันก็ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ ขณะที่เรื่องของมิสแกรนด์เมียนมาที่โดนปลดนะครับ ก็ทางเพจ Facebook Miss Mexico News ก็ได้เอาเรื่องนี้ไปพูดถึงด้วยทำให้ฝั่งแฟนนางงามฝั่งละติน ก็น่าจะเป็นเม็กซิโกเป็นหลักๆนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีแถวละตินอาจจะมีชาติอื่นด้วยเขาบอกว่าด้วยทัศนคติที่เธอมีตั้งแต่ก่อนหน้านี้ พวกเขาไม่ควรแม้แต่จะมอบรางวัลเธอไว้ด้านบนก็คือไม่น่าจะให้รางวัลเธอหรอกเธอไม่น่าจะติดอันดับหรือว่าอะไรอย่างนี้แหละ แฟนคลับนางงามบางท่านของทางฝั่งเม็กซิโกก็บอกว่าก็ไม่อยากให้เธอชนะเพราะเธอเหมือนกับว่ามีความได้เปรียบในเรื่องของช่างแต่งหน้าที่ได้รับอนุญาตจากคุณณวัฒน์อันนี้ไม่ทราบว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็บอกว่าเธอมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อผู้เข้าร่วม ก็คือต่อนางงามคนอื่นๆ แต่ว่ามีสิ่งที่เขาบอกว่าก็ไม่เหมาะนะครับ คือเขาบอกว่า โกรธ <laughs> เหมือนกับว่าโกรธแทนที่เธอไม่ได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม ก็คืออาจจะมองว่าฝั่งนางงามฝั่งแฟนคลับนางงามก็อาจจะมองว่าจริงๆเธอควรจะได้รับชุดประจำชาตินะ แต่ว่าก็ไม่ควรจะชนะเลิศเพราะว่ามีทัศนคติที่ไม่ดีประมาณนี้นะครับ แฟนคลับนางงามบางท่านถือว่าวิเคราะห์ได้ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าถ้าวิเคราะห์วิดีโอนั้นก็คือจะเป็นผู้จัดการหรือ ND เนี่ยที่สร้างเรื่องอื้อฉาวตัวมิสแกรนด์เมียนมาเนี่ยก็แสดงความยินดีกับผู้ชนะแล้วก็มีการพูดคุยอะไรต่างๆแต่ว่าก็เป็น ND คนเนี่ยดึงมงออกหรือคือบางคนก็มองว่ากำลังจะขว้างนะแต่ถูกลังไว้แต่ว่า มันก็ไม่ชัดนะครับพอมันไม่เกิดขึ้นเราก็ให้เครดิตเขาแล้วกันว่าเขาแค่เอามงออกประมาณนี้แล้วเขาก็บอกว่า ND เนี่ยก้าวร้าวแล้วก็ไม่ควรได้รับอนุญาตก็คือควรจะถอนใบอนุญาต ND หรือว่าอะไรก็ว่าไปก็คือไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับทางมิสแกรนด์อีก คือหน้าของมิสแกรนด์เมียนมาดูคมดูสวยตอนแต่งหน้านะครับแต่ว่าพอไม่แต่งหน้าอาจจะดูธรรมดาเหมือนเด็กสาวธรรมดาก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับก็คือยังเหมือนเด็กสาวธรรมดามากกว่าแต่พอแต่งหน้าเนี่ยอาจจะไปถูกใจทางฝั่งละตินซึ่งก็มีบางคนบอกว่าเธอสวยที่สุด <laughs> สวยที่สุดแต่ว่าก็ไม่มั่นคงไม่มั่นคงคืออารมณ์อาจจะแบบว่า ขึ้นขึ้นลงลงขี้งอแงที่สุดชุดดีที่สุดทัศนคติฉาวที่สุดไวรัลที่สุดในทุกสิ่ง <laughs> และสิ่งที่พูดถึงมากเป็นก็คือจะถูกพูดถึงมากที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นทางดีหรือทางแย่ก็เรียกว่ามีทั้งดีหรือว่าแย่ไม่มั่นคงนะครับค่อนข้างแกว่งประมาณนี้ก็ถูกต้องแล้วที่เธอไม่ได้แต่ว่าแน่นอนว่าหน้าเนี่ยอาจจะไปถูกใจทางคนฝั่งละตินด้วยเหมือนกันบางท่านก็บอกว่าท่องไว้เลยว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีอายุน้อยมากแล้วก็ต้องเดินบนเวทีควบคุมอารมณ์ยากควบคุมอารมณ์ไม่ได้แหละจนมีประสบการณ์ได้ขนาดนี้เมื่อเทียบกับผู้หญิงคนอื่นก็ไม่ได้แก้ตัวให้เธอนะ เราเพราะว่าจริงๆเธอก็ทำผิดแหละที่ทำแบบนั้น บางท่านก็บอกนะครับว่า พวกเขาไม่รู้ว่าพวกไหนนะครับอาจจะเป็นทีม ND ก็ได้ทำให้เธอก้าวไปข้างหน้า ด้วยทุกสิ่งและทัศนคติที่เธอแสดงต่อสาธารณะในการประกวดเนี่ยอาจจะมีพรสวรรค์สำหรับจุดที่คุณยืนในทุกด้านของชีวิตแต่มีค่านิยมหลักที่ต้องเหนือกว่าและเปิดโอกาสให้มากขึ้นก็คือมีค่านิยมที่อาจจะต้องปรับนะครับต้องเปิดให้กว้าง นอกจากนี้จะมีอีกเรื่องสองเรื่องที่หลายคนพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของชุดของเธอเนี่ยที่จริงๆบางทีอาจจะสวยเกินพอดีมันเหมือนกับว่าแข่งกันสวยไม่รู้จะมองตรงไหนปกติชุดเนี่ยจะต้องมี จุดหลักมีจุดหลักที่ควรจะดูว่าตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดว่า ใส่ล้นไปเนี่ยมันก็เกินพอดีเหมือนกับว่าไปแข่งกันสวยทำให้คนไม่ได้มองที่หน้าตาหรืออะไรเท่าไหร่ไปมองที่อย่างอื่นแทนนะครับคือพวก prop หรือ accessory อะไรต่างๆอารมณ์ก็น่าจะอารมณ์เหมือนเวลาพวกข้างบ้านเอาชุดของเราไปใส่นะครับเวลาข้างบ้านเอาชุดของเราไปใส่เนี่ยมันอาจจะมีจุดที่เขาทำได้ดูดีหรือดูโอเคแล้วแต่ว่าเขาใส่เครื่องประดับจนล้นเกินทำให้มันเหมือนศิลปะตัดแปะอะไรเงี้ยแล้วมันก็แข่งกันสวยทำให้ตัวคนเนี่ยดูไม่ค่อยโดดเด่นอย่างเช่นชุดว่ายน้ำผมเห็นชุดว่ายน้ำเนี่ยเขาใส่อะไรไม่รู้นะครับปกติชุดว่ายน้ำมันก็โอเคอยู่แล้วล่ะแต่ว่าคุณไปใส่เครื่องประดับอะไรที่ทำให้คนไปสนใจตรงนั้นแทนมันก็ไม่ดีไม่สวยเลยแล้วก็ เรื่องของชุดประจำชาติจริงๆหลายคนก็มองว่าสวยแหละอันนี้ผมแต่หลายคนก็มองว่านี่มันชุดประจำชาติแต่ทำไมใส่เหมือนออกรบแล้วปกติเนี่ยเวลาชุดประจำชาติเขาก็จะเดินแบบให้ดูสง่างามดูสวยงามแต่ว่าทางมิสแกรนด์เมียนมาเหมือนมาผิดธีมนะครับมาแบบองอาจเลยเหมือนจะมาสู้รบกับใครคือมันก็สวยแหละแต่ว่าอาจจะสวยผิดที่ผิดทางด้วยแล้วก็อีกชุดหนึ่งคือชุดราตรีชุดราตรีของเขาเนี่ยสวยนะครับแต่ว่าเขาใส่เครื่องประดับมาล้นเกินพอดีขณะที่เดินเนี่ยก็ คือใส่เครื่องประดับตรงบริเวณมือด้วยแล้วก็ยกมือโชว์นะครับแล้วก็แกว่งมือนิดนึงทำให้ไปแย่งความสวยของทางชุดประจำชาติแล้วก็แทนที่จะได้ดูหน้าเธอนะครับไปมองดูอย่างอื่นแทนการเลือกชุดเนี่ยมันเหมือนกับว่าใส่ล้นเกิน มันประมาณว่าเหมือนทำงานศิลปะเราไม่รู้ว่างานศิลปะมันเสร็จตรงไหนพอคิดว่ามันยังไม่เสร็จก็มีการทำเพิ่มอีกมันก็เลยดูมากไปมันต้องรู้นะครับว่าควรจะจบที่ตรงไหนอะไรประมาณนี้แล้วก็สปีชการพูดของเธอนะครับคือการพูดของนางงามเนี่ยต้องพูดแล้วก็ยิ้มแล้วก็ให้ดูสวยดูสง่างามแต่เธอพูดเนี่ยเหมือนไปปลุกใจหรือว่าอะไรต่างๆก็มีหลายประเด็นที่คนพูดถึงกันก็ไม่แปลกนะครับที่เธอจะโดนตัดคะแนนอาจจะบางเรื่องเนี่ยคือทำได้ดีในทุกเรื่องเลยแต่เผอิญว่ามันผิดเขาเรียกว่าผิดกาลเทศะหรือผิดลักษณะงานนั่นเอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ